สวัสดีค่ะ คราวนี้ เหมยฟาน พูดออกมาเป็นภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำ พร้อมจับมือเหงียนบันดีเป็นการทักทาย แสงไฟ มันฉายสปอตไลท์ส่องเรือเรา เหมยลี่ ซึ่งจ้องสายตาไปยังความมืดมิดเบื้องหน้า อุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น ปืนเจาะเกราะและอาวุธทุกกระบอก รอคำสั่งยิง คุณสองคนหลบเข้าไปในห้องบังคับการ เหงียนจันดีออกคำสั่งให้ปืนเจาะเกราะแท่นคู่รอคำสั่งยิง และพร้อมกันนั้นก็สั่งให้เหมยลี่และเหมยฟาน หลบเข้าไปในห้องบังคับการเรือด้วยความเป็นห่วง สองสาวกระโจนพรวดเข้าไปในห้องบังคับการตามคำสั่ง จากนั้นผู้กองก็หันไปกำชับหน่วยจู่โจมอีกคนซึ่งมีหน้าที่ขับเรือด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ พอปืนเราระดมยิง เร่งเครื่องยนต์ให้เต็มที่เลย ขณะนี้ขับช้าๆแบบนี้ดีแล้วพวกมันจะได้ไม่สงสัย เรือพีทีแล่นช้าๆไปตามลำคลอง ซึ่งเป็นเส้นทางออกสู่ทะเลใหญ่ด้วยการปิดไฟมืดหมดทั้งลำ ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษทั้งหมดที่ซ่อนตัวอยู่ตามจุดต่างๆของตัวเรือ ตั้งประทับปืน ตั้งศูนย์เล็งไปที่ด่านตรวจเบื้องหน้า ซึ่งขณะนี้ส่องสปอตไลท์จ้องจับเข้ามาที่ตัวเรือพีทีสว่างเป็นทาง จะนำเรือออกไปไหน ทำไมไม่วิทยุแจ้งล่วงหน้า มีเสียงตะโกนถามจากกลุ่มยามรักษาการด่านตรวจที่ยืนถือปืนออกกันแน่นอยู่บนสะพานท่าเทียบเรือนั้น คลังแสงระเบิด เราต้องนำเรือหลบออกไปนอกทะเล จอดในท่าไม่ปลอดภัย เหงียนจันดี ซึ่งยืนอยู่บนดาดฝาเรือตะโกนตอบด้วยท่าทางปกติ ยามรักษาการด่านตรวจสี่ห้าคนถืออาก้า พาตัวเองขึ้นมาบนเรือพีทีเหมือนกับจะทำหน้าที่ตรวจค้นอยู่ในที โดยมีพรรคพวกที่อยู่บนด่านประทับจรวด อาร์ พี จี เล็งเป้าหมายมายังเรือพีทีในสภาพที่พร้อมจะยิงได้ทันทีเมื่อเห็นความไม่ชอบมาพากลบนเรือ เหงียนจันดีชำเลืองดู อาร์ พี จี ข้าศึกแวบหนึ่ง แล้วหันไปมองพลปืนกลเจาะเกราะ ถึงแม้อากาศค่อนข้างจะมืดแต่ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษก็ดูเหมือนจะเข้าใจอ่านนัดสัญญาณของผู้กอง ซึ่งขณะนี้กลายเป็นผู้บังคับการเรือแทนเหงียนวันฮุยที่โดนยิงตายไปแล้วเป็นอย่างดี แท่นปืนเจาะเกราะ ซึ่งตอนแรกหันปากกระบอกปืนไปทางปากคลองเพื่อป้องกันมิให้ยามรักษาการด่านตรวจสงสัย ถูกพลยิงหันปากลำกล้องปืนเบี่ยงมาทางขวามือเป็นมุมเก้าสิบองศา พร้อมกระเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกไปอย่างถี่ยิบ เป้าหมายคือยามรักษาการที่ประทับจรวด อาร์ พี จี คุ้มกันพรรคพวกอยู่นั้น เสียงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะดังสนั่นหวั่นไหว กระสุนชุดแรกของมันปะทะเข้ากับร่างยามรักษาการที่ประทับ อาร์ พี จี กระเด็นผังไปชนผนังด้านในเหมือนกับโดนหมาเตะ จากนั้นตัวอาคารด่านตรวจซึ่งสร้างด้วยไม้เหนือแข็งก็ถล่มทลายไม่มีชิ้นดี เศษไม้ปลิวว่อนเหมือนกระโดนพายุหมุนก็ไม่ปาน และในจังหวะเดียวกันเครื่องยนต์ พี ที ก็ถูกเร่งกระหึ่ม ตัวเรือแล่นทะยานออกจากท่าจอดของด่านตรวจโดยมียามรักษาการของด่านตรวจติดอยู่บนเรือสี่คนยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เฮ้ยจวกแม่งเลย เหงียนจันดีตะโกนลั่น และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป เหมยลี่กับเหมยฟานซึ่งคอยจังหวะอยู่แล้วก็สลุดกระสุนเข้าใส่ร่างยามรักษาการเวียดนามเหนือเกือบจะพร้อมๆกัน ทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งอาก้าดังประสานกันฟังไม่ได้สับ ยามรักษาการเวียดนามเหนือสามคนแรกโดนกระสุนล้มกลืนลงกับพื้นดิ้นพลาดพลาด ส่วนอีกสองคนทำท่าจะกระโดดหนีลงไปจากเรือตามสัญชาตญาณเอาตัวรอด แต่ก็ทำได้เพียงแค่ขยับตัวเท่านั้น กระสุนชุดสุดท้ายจากสองนักจารกรรมสาวทะลวงเข้าไปที่แผ่นหลัง แหล่งปะทะส่งล่างของยามรักษาการทั้งสองกระเด็นไปชนราวเหล็กที่กลาบเรือ แล้วโดนแวบตกลงไปในน้ำในชั่วพริบตาเดียว ถึงแม้เรือพีทีจะแล่นผ่านไปแล้วก็ตามแต่ปืนเจาะเกราะแท่นคู่หน้าหัวเรือก็ยังซันโวด่านตรวจซ้ำอยู่อีกสองสามชุด แล้วจากนั้นเสียงปืนก็เงียบสนิทเป็นปิดทิ้ง จะมีก็แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มอยู่เท่านั้น ไม่ถึงสิบนาทีเรือพีทีก็แล่นถึงปากคลอง เพียงแต่เลี้ยวขวานิดเดียวก็ดูเหมือนจะมองเห็นอิสรภาพอยู่แค่เอื้อม ผู้การ ผู้การอยู่ไหนคะ เหมยฟาน ซึ่งเป็นฝ่ายขึ้นมาสมทบทีหลังเอ่ยถามถึงเหงียนบันฮุยเหมือนกับเพิ่งจะนึกขึ้นได้ เหงียนจันดีพูดอะไรไม่ออก การสูญเสียใต้กงเรือโชคนาวีทำความสลดใจให้เขาอย่างมากมาย วิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือเดินเข้าไปสอบถามลูกน้องซึ่งยืนออกกันอยู่รอบๆด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ใครเป็นคนเอาศีรษะผู้การมา ผมครับ วางอยู่บนโต๊ะในห้องบังคับการ ลูกน้องใต้กงเรือโชคนาวีตอบ เล่นเอาเหมยฟานซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆพอจะเข้าใจความหมายของคำตอบเหล่านั้นทันที หมายความว่า ผู้การเหงียนบันฮุยตายแล้วใช่ไหมคะ เหมยฟานละล่ำละลัก พร้อมกับผวาพรวดเข้าไปในห้องบังคับการเรืออย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ และพอเห็นศีรษะของเหงียนบันฮุยที่วางอยู่บนโต๊ะเท่านั้น ก็อุทานออกมาด้วยความลืมตัว โธ่เหงียนบันฮุย แล้ว แล้วลูกของคุณที่อยู่ในท้อง เหมยฟานล่ำให้ปิ่มว่าจะขาดใจตาย พร้อมกับลำพึงลำพันถึงสายโลหิตของใต้กงเรือโชคนาวีที่อยู่ในท้องตัวเอง อันแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ในอดีตที่ผ่านมา บุคคลทั้งสองจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างล้ำลึกอย่างไม่ต้องสงสัย เหมยฟาน ผู้การเหงียนบันหุยได้จากเราไปแล้ว มันเป็นเหตุการณ์ธรรมดาในการสู้รบทั่วไป ผมเสียใจ เหงียนจันดีเข้าไปเอามือโอบไหล่เหมยฟาน พลางพูดเหมือนกับจะปลุกปลอบใจอยู่ในที เหมยฟานสะอื้นฮัก มือทั้งสองประคองโอบศีรษะใต้กงเรือโชคนาวีเอาไว้อย่างทนุถนอม ปากก็ยังคงพึมพำถึงอดีตรักอันหวานชื่นที่ผ่านมาเหมือนกับคนเสียจริตก็ไม่ปาน เหมยฟานยังไม่เคยลืมคำมั่นสัญญาของผู้การ เสร็จงานชิ้นนี้เราคงได้แต่งงานอยู่กินกันที่เมืองไทยอย่างมีความสุข แต่เดี๋ยวนี้เหมยฟานไม่มีอะไรเหลืออยู่อีกแล้ว ขอศีรษะผู้การให้ผม เราจะทำพิธีฝังศพตามพิธีการของชาวเรือ เหงียนจันดีพูดพลางดึงร่างเหมยฟานออกมาจากศีรษะใต้กงเรือโชคนาวี คราวแรก หญิงสาวผู้ซึ่งสูญเสียสามีตามพฤตินัย ทำท่าจะกัดขืน แต่พอเหมยลี่เข้าไปปลอบประโลมใจ เธอจึงยินยอมแต่โดยดี จากนั้นพิธีฝังศพใต้กงเรือโชคนาวีตามประเพณีชาวเรือก็เริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางการล่ำไห้ของเหมยฟาน แทบว่าจะโดดทะเลตาม เมื่อศีรษะเหงียนบันหุยถูกห่อด้วยผ้าขาวทิ้งลงจากเรือหายลับไปกับกระแสคลื่นอันเชี่ยวจัดนั้น หลวงพ่อ หลวงพ่อคงจะตายด้วยใช่ไหมคะ หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้ว เหมยฟานก็สอบถามถึงหลวงพ่อเหมือนกับจะคาดการล่วงหน้าได้อย่างถูกต้อง หลวงพ่อตายในคลังแสง ถึงแม้หลวงพ่อจะอายุมากแล้วก็ตาม แต่วีรกรรมของหลวงพ่อจะจารึกอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป พอเหมยฟานถามถึงหลวงพ่อ เหมยลี่ก็ปล่อยโฮออกมาดังๆ มือทั้งสองโอบกอดร่างเพื่อนสาวเอาไว้แน่น อากัปกิริยาเท่าที่แสดงออกมีความเสียใจต่อการจากไปของหลวงพ่อไม่ยิ่งหย่อนกว่าเหมยฟานเท่าใดนัก เหงียนจันดีก็เลยต้องพูดปลอบใจขึ้นมาด้วยความหดหู่พอๆกัน อีกไม่นาน เรือของเราก็จะพ้นน่านน้ำเวียดนาม ขณะนี้ทหารของเรากำลังใช้วิทยุประจำเรือติดต่อหน่วยเหนืออยู่ อีกไม่นานก็คงจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับคุณสองคน และเมื่อถึงเวลานั้น การจากของเราก็จะบังเกิดขึ้นอีกครั้ง ผมขอพูดด้วยความจริงใจถึงแม้คุณสองคนจะเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ความสามารถของคุณก็ทัดเทียมทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เป็นผู้ชายทุกระเบียดนิ้ว เหงียนจันดีพูดยังไม่ทันจะจบประโยค พนักงานวิทยุก็ถือข่าวมายื่นส่งให้ด้วยท่าทางรีบร้อน เหงียนจันดีรับกระดาษเขียนข่าวขึ้นอ่านโดยอาศัยแสงไฟภายในห้องบังคับการ หลังจากอ่านข่าวซึ่งถอดรหัสอยู่แล้วชั่วอึดใจใหญ่ๆก็เงยหน้าขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน หน่วยเหนือชมเชยผลการปฏิบัติงานพวกเรา ประเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์ทะเลมารับคุณสองคนกลับเข้ากรุงเทพ คุณจะได้พักผ่อนกันอย่างจริงจังกันเสียที เฮลิคอปเตอร์ทะเล เมยลี่อุทานขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ก็ ยู เอส วัน เอส นั่นแหละครับ แต่ทว่าดัดแปลงติดทุ่นเข้าที่ฐานสกีทั้งสองข้าง มันก็เลยสามารถล่อนลงบนผืนทะเลได้อย่างสบาย เหงียนจันดีพูดพร้อมกับยื่นมือให้เหมยลี่และเหมยฟานเหมือนก็จะเป็นการอำลา หญิงสาวทั้งสองสัมผัสมือกับผู้กองด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย สำหรับเหมยฟานถึงกับมือมองไปในท้องทะเลอันมืดมิด น้ำตาซึ่งทำท่าจะเหือดแห้งอยู่แล้วไหลเอ่อคลอเบ้ากระทบกับแสงไฟ และไหลเป็นทางยาวลงอาบแก้ม ช่วยปิดไฟให้ดิฉันอยู่เงียบๆสักหนึ่งนาทีได้ไหมคะ เหมยฟานหันไปขอร้องเหงียนจันดีเหมือนกับต้องการจะสงบจิตสงบใจ เมื่อไฟในห้องบังคับการเรือถูกปิดสนิท เหมยฟานก็พูดพลางสะอื้นเหมือนใจจะขาด สิ้นเหวเงียนบันหุย ตุ้ยดองเกวน มันเป็นภาษาเวียดนามที่แปลได้ใจความว่า ลากรเหงียนบันหุย ฉันจะไม่ลืมเธอเลย มันเป็นความรู้สึกของหัวใจที่ผู้หญิงชาวเขาเผ่าเหยาคนหนึ่งแสดงออกกับผู้ชาย คนซึ่งเธอรักและภักดีสุดชีวิต มันก็เล่นเอาผู้กองถึงกับใจแป้วไปถนัดใจ แต่เมื่อประสาทหูได้ยินเสียงกระหึ่มอยู่บนท้องฟ้า เหงียนจันดีก็พูดตัดบทกับหญิงสาวด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน กองบินนาวีส่งเครื่องบินมาคุ้มกันเรือของเราแล้ว อีกไม่นานเฮลิคอปเตอร์ทะเลก็จะมาถึง โชคดีครับ พอพูดจบ เหงียนจันดีก็เดินออกไปสั่งให้พนักงานส่งสัญญาณโคมไฟด้วยรหัสไฟกระพริบ เพื่อเป็นการยืนยันให้นักบินนาวีเข้าใจอีกครั้ง เพราะเนื่องจากหน่วยจู่โจมพิเศษยึดเรือข้าศึกเป็นพาหนะเดินทางเข้าอ่าวไทย ซึ่งอาจจะเกิดการเข้าใจผิดเอาอย่างง่ายๆ เครื่องบินของราชนาวีไทยไม่น้อยสักสามเครื่อง ทิ้งแฟร์สว่างจ้าเมื่อตอนตรวจการ จากนั้นก็บินวนเวียนคุ้มกัน จนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์ทะเลซึ่งบินตามมาห่างๆล่อนลงไปจอดอยู่บนยอดคลื่นไม่ห่างจากเรือพีทีเท่าใดนัก พอเหมยลี่และเหมยฟานลงเรือยางพายเข้าไปหาเฮลิคอปเตอร์ทะเล เหงียนจันดีก็ออกคำสั่งลูกเรือด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ปล่อยน้ำเข้าเรือ เราจะจมมันถึงที่นี่ ภารกิจเบื้องหน้าของเรายังไม่เสร็จสิ้นตามเป้าหมายของหน่วยเหนือ อีกสามสิบนาที เรือรบของเราจะเดินทางมาถึงที่นี่ ปฏิบัติการได้ จบตอนที่สิบสี่และตอนที่สิบห้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ